สวัสดีค่ะ เที่ยงแล้วคุณผู้ชมทานอะไรหรือยังคะว้าวดาราวันนี้พาไปตามรอยพี่อ่ำอมรินทร์ที่เป็นแฟนตัวยงของเมนูเด็ดร้านสุปรีอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อพรีเมียม
เส้นหมี่น้ำตกหมูพิเศษ มันเป็นรสชาติที่ไม่ได้รุนแรงเกินไปสำหรับน้ำตกหมู ซึ่งมันกลมกล่อมแบบไม่ต้องปรุงอะครับ แล้วลูกชิ้นเข้ามานี่แบบแน่นปัก หมูที่ให้มานี่นุ่มแบบทุกอย่างพอดีหมด
พร้อม
พร้อมครับ พร้อมค่ะ ห้า สี่ สาม สอง
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่
สุปรี
เหมือนกับไม่ใช่รายการว้าวดาราเลยเนาะ
ช่วงซื้อสปอนเซอร์
ต้องขอบคุณพี่อ่ำอมรินทร์นะคะ ที่เป็นคนเบิกเนตรให้กับเรา
ก๋วยเตี๋ยวหนูอร่อยอ่ะ
ใช่พี่อ่ำพี่อ่ำมาประมาณ สองสาม ครั้งค่ะเขาก็จะชอบสั่งก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วก็ข้าวคลุกกะปิเขาบอกอร่อยเพราะว่าพี่อ่ำอยู่แถวนี้เหมือนกันแล้วเขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆแต่ว่าไม่เคยรู้เลยว่าร้านอยู่ตรงที่นี่
มีหลากหลายให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลย มี lobster มีอะไรด้วยแบบเมนูแบบแพงๆสุดๆของร้านเขาเลยก็มี แต่วันนั้นผมไปกินแล้วก็ติดก๋วยเตี๋ยวเขา เออชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วนะพี่ พอเวลากินก๋วยเตี๋ยวสปรีเข้าไปในผมรู้สึกทับใจและรสชาติมากเลยพี่
คือเพลงเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว แล้วเพลงก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก
อ๋อ แล้วถ้าก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นยังไงถ้วยเล็กแค่นั้นเหรอ
ก็จะเป็นเรือ
รู้หรือไม่ก๋วยเตี๋ยวเรือกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแตกต่างกันยังไง ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยจะปรุงมาให้แล้วสำเร็จ แล้วก็ต้มเลือดในหม้อทิ้งเอาไว้ แต่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจะไม่ปรุงให้ แล้วก็ใส่เลือดชามต่อชามนั่นเองค่ะ คือจะบอกให้ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนะ ไม่ต้องปรุง
ใช่
หมูคือนุ่มแบบ
อืมหมูตุ๋นอร่อย
อืมเห็นไหมอร่อย
แล้วก็ชอบอันนี้
หมูสามชั้นหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ
สามชั้นคือชอบมาก
ขนมถ้วยเป็นไงคะ
อร่อยก็เนี่ย คนเดียวหมดฝา อร่อย ของหวานเนี่ย
อืม อันที่กัดไปอ่ะ
กล้วยทั้งนั้น
กล้วยหมดเลยอ่ะมันกรอบแล้วมันหอมอ่ะกลิ่นที่ได้กลิ่นว่ามันหอมมันคืออะไรคะ
มันคือกลิ่นจางๆของมะพร้าวค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งน้องมากินร้านตัวเองบ่อยไหมคะ
ช่วงนี้เพิ่งเพิ่งได้มีโอกาสมานั่งกินที่ร้านค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
ถ่ายละคร
ใช่เพราะว่าเพิ่งปิดกล้องไปไง
อยากร่วมงานกับเพลงอีกไหม
อยากค่ะ
พี่จะถามว่า ถ้าปิดกล้องไปเพลงจะคิดถึงพี่ไหม
ใช่
จริงเหรอ มันรู้สึกมันถูกจริตเหรอทำไมอ่ะทำไมถึงทำไมถึงชอบอยู่กับเพลงอะคะ
อธิบายไม่ถูกอะพี่อูมันแบบ มันอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจเขาเป็นคนน่ารักก็แบบ feel เหมือนอยู่กับเพื่อนสนิทตัวเอง
เหมือนสมมติว่าไปเจอเรื่องอะไรมาก็ก็มาเล่าให้เขาฟังหรืออะไรเงี้ย
ซึ่ง character เอสอะชอบคนเมาส์
เขาคุยเก่งชวนคุยไม่หยุดเลย เพราะว่าเราคุยไม่เก่งแต่เราชอบฟัง <laughs> อยู่ด้วยแล้วก็แบบ happy
ชอบตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปแล้ว
ใช่
ที่แบบว่าเหมือนเราก็ได้จับความรู้สึกว่าเออคือเราก็มีเพื่อนรักแต่ว่าเวลาเรามาแสดงละครเราก็ยังไม่เคยที่จะแบบเอ้ยต้องรักเพื่อนขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเราก็พอเราจับความรู้สึกได้เราก็โอเค get แล้ว
ไปหาอะไรกินกันดีกว่าเนาะแกรู้ไหมว่าการจ้องจอนานๆเนี่ยมันทำให้วุ้นตาแกเสื่อมเร็วนะมาเร็วมาเร็ว
นี่เลนแกรู้ตัวไหมว่าแกเป็นคนที่โกหกที่ห่วยแตกมากอะ ชอบฟัง react คนข้างๆอย่างแม่อย่างเงี้ยบางทีแม่ก็แบบปกติแม่ไม่ค่อยขำแต่เรื่องนี้แม่ขำ แม่แบบ แบบขำแบบอยู่ดีก็ขำลั่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่จังหวะของเรื่องนี้ไม่ได้ตั้งใจให้ขำแต่ขำด้วย situation มันก็เลย ดีเนาะ
เชิญถ่ายรูปเป็นเกียรติหน่อยนะคะ
ไม่
ไม่
เชิญท่านหมอเรนเล่นเป็นเพื่อนนาง ส่วนข้า
ชอบดูอยากดูตอนต่อไปอะไรเงี้ยเวลาตอนเล่นเราก็มีความสุข
เรารู้เรื่องราวหมดแล้วแหละแต่ว่าเราอะแค่อยากมาดูว่าแบบตอน on จริงๆตอนที่เขามาตัดต่อมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือเรื่องราวมันจะแบบ ไปใน way ไหนเพราะบางบางซีนอะเราซีเรียสแต่เขาตัดตลกอย่างเงี้ยเข้าใจปะเราก็เลยอยากดูว่าเฮ้ยเขาจะตัดยังไงเขาจะทำยังไง
ยิ่งโดยเฉพาะซีนเหน่งกับเพลงขวัญ
ใช่ ชอบซีนนี้มากเลยที่ warp มาแล้วก็บอกว่าอุ๊ยบ่อน้ำ
บ่อน้ำ
แล้วก็แบบว่าที่พี่บอกอะบอกว่าให้เอาหัวเข่าขึ้นมาเพราะจะให้เขานึกว่าเป็นเต่า หัวเข่าหนูอะ เป็นหลังเต่าค่ะคือเราเล่นกันเองนึกออกปะแต่เขาตัดออก
เฮ้ย
ข้าขออภัย
นี่คุณมาที่นี่ได้ยังไง
ข้าขออภัยข้าไม่ได้ตั้งใจ
เวลาคู่นี้มาเจอกันอะมันจะมีความเหมือน relax ด้วยเหมือนกันมันจะมีความ comedy เป็นหลักนะ
แล้วผมรู้สึกว่าแบบเหมือนพอเราเถียงเขาไม่ได้อะคือคือปกติในยุทธภพอะจะไม่มีใครกล้าเถียงเราเนื่องบ้านเราเป็นคุณชายแล้วแบบตระกูลแบบคำพูดมันมันจะมีมันจะมีประโยคแบบคำพูดของฉันแบบมีค่าเหมือนทองคำ
คำพูดของข้ามีค่าดังทองคำไม่คิดว่าท่านพี่จะไม่เชื่อถือ
เออแบบเก๊กๆนิดนึงแต่พอมาเจอเขาแล้วเราเถียงเขาไม่ออกอ่ะเขาแบบมีเขามีความคิดอ่ะใช่ใช่แล้วเราจะเก๊กแตกไงนึกออกว่าตรงนี้เขาจะเป็นคนเดียวที่ทำให้เราเก๊กแตกได้อะไรเงี้ยทำไมฉันแบบต้องมาแบบอ่อนแอให้เธอเห็นคนเดียวอะไรเงี้ย
ข้า ขออภัย
ขออภัยเรื่องอะไร
เรื่องที่ใต้น้ำ
ฉากเด็ด ของเหน่งกับเพลงขวัญแซ่บยิ่งกว่าก๋วยเตี๋ยวของสุปรีอีกค่ะ
เล่าได้ไหมอ่ะอยากรู้
ในในเล่าเบื้องหลังสิคะเป็นยังไงบ้าง
ถ่ายกันอยู่กี่ชั่วโมงนะ
ถ่ายกันสามชั่วโมงถ่ายจนตะคริวกินกินขา ถ่ายจนสำลักน้ำจนเหนื่อยจนแบบคือแบบสู้มากอ่ะคือซีนซีนซีนสุดท้ายของเรื่องที่ก่อนจะปิดกล้องแล้วก็รู้สึกว่า เออเราก็ทำแบบเต็มที่ไปเลยอ่ะแล้วเราก็ใส่สุดอ่ะ
กลัวไหม
กลัว
แต่ทำใจไว้แล้ว
เขากลัวอยู่แล้วไง
ใช่เพราะว่าเขาว่ายไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็น
กลัวแต่คือตอนนั้นคิดเลยว่า ถ้าเพลงยืนทำใจนานอ่ะเพลงก็จะยิ่งตื่นเต้นนึกออกไหม
บิวบิว
เพลงก็เลยแบบ เอาวะทำก็ทำคือทำให้มันจบอะไรเงี้ยเออก็เลยรีบกระโดดแล้วก็แบบได้อะไรเงี้ยแต่ก็สามชั่วโมงเพราะมันหลายคัดที่ มีจูบ
โอเค อันนี้ได้นะ แต่อันนี้จะยากนะคือแบบว่าอันนี้มันต้องการภาพกว้างแล้ว คือลงน้ำตูมและไอเพลงสลบเหน่งว่ายเข้าไปจูบแต่ถ้าอยากพักกูถ่ายเหน่งก่อนคนเดียวได้
อะไรวะ
มึงก็ว่ายมาหากระจก ว่ายมาหากระจกเลยเดี๋ยวเขา mark ไว้ให้เขาติดเทปไว้ให้ แล้วมึงก็จูบกระจก เออใช้ได้เออ เออกระจกอ่ะ ผมยังไหม cut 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 โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค ได้อยู่
มันทำไมมันถึงสำลักวะอาจจะน้ำเข้าจมูก
ไม่เว้ยเพราะว่ามันอ้าปากเว้ย จังหวะที่แบบ ก็ไม่ได้จูบคนอ่ะนึกออกปะ
หืม
ไม่ได้จูบคนเมื่อกี้มันก็จะมีจังหวะที่แบบ
ทำไมเธอไม่จูบ
น้ำเข้า มึงจะบดกับกระจกมันก็น่าเกลียดเกินปะ แบบมึงเป็นปลาซักเกอร์ดิไง
ต้องกระโดดลงน้ำแล้วคือเราก็จะต้องมี acting ว่าเราหลับแล้วก็ไหลไปแล้วก็หมอเหน่งก็มาช่วยแบบเดินลมปราณให้เราอะไรเงี้ย โดยการจูบเรา
ยากวะ
คือมันยากตรงที่เราต้องหลับตาอ๋อแล้วคืออุปสรรค ที่แบบหนักเลยนะคือในน้ำน้ำมันขุ่นมาก
มองไม่เห็น
หมอเหน่งคือแบบคว้าลมมาเอ้า ยังไม่ถึงไอเพลงเหรอคว้าอีกเอ้ามึงอยู่ไหนเนี่ยคือแบบเห็นเป็นเงาเราแต่ว่าคือเขาคว้าเราไม่โดนอ่ะ
คว้าไม่เจอจับอะไรไม่เจอเลย
คือเวลาสำลักน้ำมันจะเหนื่อยมากเลยนะเพราะมันเหมือนแบบไอแบบกินแรงลงไปเยอะมากหมอเหน่งก็สำลักเพราะด้วยความที่ชุดเขาผม โอ้ยสงสารมาก
เย็บทุกส่วนไอ้ตรงเนี้ย พอน้ำพัดใช่ไหมมันอาจจะขึ้นมาอย่างงี้ มันก็จะใช้ไม่ได้ไง <laughs> เขาก็เลยต้องเย็บเย็บติดเย็บเย็บติดไว้รองเท้าก็กลัวหลุดก็เย็บไว้
เพื่อไม่ให้มันมาบังหน้าด้วยแหละค่ะไม่ให้มาบังหน้าไม่ให้มาพันแขนพันขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ใช่เอาบัง ไม่งั้นมันจะเหมือน
ซึ่งของเพลงก็เย็บ
ไม่งั้นเหมือนจะมันจะเป็นเหมือนสาหร่ายอยู่ในน้ำอ่ะ
เพราะชุดเขาคือแบบกลุยกลายไง
มันกุยกายไงแล้วก็มันน้ำหนักเยอะ
เราว่าผมอะ
เวลาแบบเวลาว่ายมันจะไม่ค่อยมันจะช้ากว่าอะไรเงี้ยแต่ผมผมยากกว่า
อะไรเหรอ
เออผมว่าผมมันแบบ มันควบคุมไม่ได้อะ
คือผมก็ฟูขึ้นอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วก็มีพัดอีก
พี่พัดลงน้ำ
พี่บอกบอกว่า
ยังไงอะ
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ามึงไม่ต้องเอาพัดออกจากเอวมึงแล้วกลายเป็นว่ามึงอะต้องมาถือพัดอะแล้วต้องถือไว้ตลอดเวลาอย่างนั้นนะเขาก็เลยเอาเอ็นอะพันมือมันแล้วก็ให้แบบคือแบบช่วยอะเพราะว่าคือตอนแรกปกติอะชีเซินจะมีพัดเหน็บไว้ที่เอวใช่ปะ
ให้มันอยู่ที่เอวไหม
ก่อนลงน้ำมัน ดึงขึ้นมา
เจ้ารอที่นี่
แล้วมันก็เลยต้อง continue มาแบบนั้นนึกออกปะคือแบบพี่บอกก็บอกกูบอกมึงแล้วว่ามึงอย่าเอาออกมาคืออุปสรรคก็เยอะเยอะอยู่แล้วนึกออกปะ
จะเอาลงไปในน้ำอีกเหรอมันไม่ลอยไปเหรอ
อุปสรรคก็เยอะอยู่แล้วอะ
จูบก็ต้องจูบพัดถือพัดแน่นๆนะ
และต้องถือพัดว่ายน้ำด้วย
ใช่
เป็นรอยแล้วอ่า
ผูกเอ็นเอาไว้ เพราะว่าผม ซีนก่อนหน้านี้มันดันเอาออกมา คือมันโดดจากเรือของคนร้ายมาเราต้องเอาอาวุธมาด้วยอันนี้ สำคัญยิ่งกว่าชีวิต ห้ามทิ้ง
ทิ้งบ้างก็ได้ทิ้งบ้างก็ได้
แต่ละซีนกูนั่งอยู่อย่างเงี้ยบางทีกูอยากวางนะแต่กูวางดีป่าวะ
พัดยังอยู่ในมือด้วยจ้ะ
เขามัดเอาไว้เอ็นมีเอ็น
อ๋อ
ไปชักออกมาตอนในเรือ
ไม่ตอนตอน
อยู่แล้ว
ตอนเอานางส่งนางเอกลงมันก็ต้องชักมาสู้ไงพี่ เผื่อมีโจรไง
มีจังหวะที่แบบเขาก็จะให้เราจูบแป๊บหนึ่งใช่ปะแล้วเพลงก็ฟื้นแล้วพอฟื้นอ่ะหมอเหน่งมันก็คือมองไม่เห็นเราเราต้องหยิกมัน หยิกเพื่อให้รู้ว่าฟื้นแล้วไปขึ้นน้ำกันแล้วก็ค่อยขึ้น
พอพอฟื้นการเนี้ยพวกมึงจะรู้กันยังไงว่าฟื้นไม่ฟื้นมึงจับมึงมึงจับไปแล้วก็มึงหยิกมันมึงหยิกมันแปลว่ามันฟื้นมึงออกมาแล้วเดี๋ยวสองคนจะลอยขึ้นไป
และหยิกก็บางทีหยิกไม่โดนเพราะผ้าเขาหนานึกออกปะเราก็ต้องแบบเหมือนต้องอย่างเงี้ย แบบงับอะงับงับเอวเขาไว้อะเออยากเหนื่อยแต่ก็สู้แบบสุดๆเลยอะ
อ่ะโอเคโอเค อ่ะพร้อมแล้วลงไปพร้อมกัน เขาลงแล้วเขาลงแล้ว กล้องมากล้องมา โอเคโอเค
โอเค
เรียบร้อย
หนาวเหรอ
หนาว โอ๊ยหนาว เออแล้วหนาวด้วยต้องเอาน้ำร้อนอะน้ำร้อนเลยนะมาราดราดมือกับเท้า
เพื่อให้มัน balance
เพื่อให้มันอุ่นอ่ะเออ
จอมยุทธอะไรหอบเคยเราเคยดูหนังจีนแล้วจอมยุทธหอบอ่ะ นี่นะจอมยุทธไม่เคยเหนื่อยนะจริงๆ
จอมยุทธต้องแข็งแรงนะ
เออ
เหาะอย่างเดียวไง
มึงเคยดูหนังจีนแล้วจอมยุทธหอบ
แต่ผมไม่เคยเห็นจอมยุทธดำน้ำนะพี่
โอเค ไปตามใครเลยโอเคแล้ว
กินได้ไหมคะ พี่เทียนบอกว่าคุณชายไม่กินเนื้อสัตว์เลย ตอนนี้ในบ้านมีแต่เต้าหู้ค่ะ
เหน่งสรันถึงขั้นไปเรียนคีบเต้าหู้กับอากง ซึ่งในฉากที่คีบเต้าหู้เอสอยู่ผลเป็นไงคะ
คีบไม่ได้
คีบมาอย่างนี้ใช่ไหมเออเนี่ยคีบแล้วมันก็บิด
เรื่องของการใช้ตะเกียบอะเหน่งเป็นคนจีน แต่ทำไมต้องมาฝึกใช้ตะเกียบ
คือเอาจริงนะไม่ได้ไปเวิร์กช็อปอะไร แต่ผมคิดของผมเองว่าการใช้ตะเกียบของเราที่เราเป็นลูกหลานชาวจีนเนี่ยมันไม่เพียงพอกับการเป็นจอมยุทธคือเราอยู่บ้านเราใช้ตะเกียบยังไงก็ได้นึกออกไหมเราจะจับผิดถูกนิดหน่อยไม่ไม่มีปัญหา อันนี้มันต้องเป๊ะเวอร์เพราะว่ามันเป็นคุณชายต้องถูก train มารยาทมาอย่างแบบ สมบูรณ์แบบ perfect หยกไร้ตำหนิ ในบทมันคือเต้าหู้ญี่ปุ่นที่ราดน้ำสัตว์ญี่ปุ่นนึกออกปะแล้วมีสาหร่ายมีงา
โอ๊ยมันอ่อนมากเลยนะ
แล้วก็ยังไงรู้ไหมในบทเขียนว่าเต้าหู้และสาหร่ายและงาคั่ว มีกลิ่นหอมทุกอย่างอร่อยมาก
เต้าหู้รสชาติดี สาหร่ายกับงาคั่วมีกลิ่นหอม
แสดงว่าหนึ่งคีบนั้นน่ะต้องมีสามอย่าง แล้ววิธีการคีบเต้าหู้อ่ะก็ไปถามอากงยังไงคีบเต้าหู้เต้าหู้ก้อนแบบก้อนใหญ่อ่ะคือเขาเขาไม่ได้ตัดมาให้แล้วเนี่ยไหมถ้าตัดมาให้แล้วเราก็ยังคีบเป็นลูกเต๋าขึ้นมาได้แต่อันนี้คือเราต้องแบบ บิบิออกมาแล้วก็ให้มันอยู่บนตะเกียบอะไรเงี้ย
สวยงามผ้าต้องได้
กิน
คีบไม่ได้
เมาเหน่งไปแล้วจะไม่พูดถึงไบร์ทก็กระไรอยู่ แต่ว่าเหมือนฟ้ามีตาค่ะคุณผู้ชม ระหว่างที่เรากำลังกินและเมาส์กันอย่างออกรสจู่ๆตัวละครลับก็โผล่มาที่ร้านสุปรี
มันมาอีกแล้วว่า
ตัวตึง
กล้วยอร่อยเนาะ
เออนี่มาเอากล้วย
นี่ร่วมงานกับไบร์ทเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เท่าไหร่ละ
ดอกแก้วอสรพิษใต้ล่าแล้วก็เรื่องนี้สี่
เรื่อง
ห้องหก
ห้องหกห้า ห้าเรื่อง
ทำไมแบบเจอกันทุกเรื่องอ่ะ
ห้าเรื่องเล่นมาทั้งหมดแปดเรื่อง เล่นกับมันไปแล้วห้าเรื่อง
แปดเรื่องเจอไบร์ทไปแล้วห้า
เรื่อง
ให้ความรู้สึกอะไร
อีกสามเรื่องมีความสุขมาก
เอเธอร์ล่ะเอเธอร์ล่ะถ้าเขาบอกว่าอยากรอดูเรื่องต่อไปของเอเธอร์กับไบร์ท
อย่าแรงอย่าแรง
แสบตา
ขอขออย่าให้เจอขออย่าให้เจอ
ถ้าเกิดเป็นรายการอื่นๆ หรือว่าจะเป็นแบบเออเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยพระนางเขาแบบก็ฝากช่วยๆเชียร์ด้วยนะคะเผื่อบางทีอาจจะทำให้มีผลงานคู่กันตัดภาพกลับมาที่เอเธอร์ขออย่าให้เจอขออย่าให้เจอ
คือแบบต่อหน้าไปเลยไม่ต้องรับ
แล้วเป็นการพูดโดยที่ไม่ใช่ว่าไบร์ทอยู่ไหนก็ไม่รู้นะไบร์ทอยู่หลังกล้อง อ่ะอยากให้ฝากติดตามชมโค้งสุดท้ายของดวงใจจอมกระบี่
ก็ขอฝากละครดวงใจจอมกระบี่ไว้ด้วยนะคะทุกทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะทุกคนสามารถดูย้อนหลังได้ที่แอปวันดีนะคะที่นี่ที่เดียวค่ะบ๊ายบาย
ขอเถอะค่ะ ขอเถอะค่ะขอขอขอ
อย่าเจอ
อย่าเจอวันอีกเลย
ว้าววันนี้นอกจากจะได้ทานอาหารอร่อยแล้วยังได้เห็นความสนิทนอกจอของเหล่านักแสดงจากละครดวงใจจอมกระบี่ที่เชื่อเหลือเกินค่ะว่าเรื่องราวในจอทั้งสนุกแล้วก็เข้มข้นไปจนถึงตอนอวสานแน่นอน
ยี่เทียนกำลังตกอยู่ในอันตรายค่ะคุณชายฉี
ฝากติดตามชมสองตอนสุดท้ายของละครดวงใจจอมกระบี่วันจันทร์อังคารที่จะถึงนี้สองทุ่มครึ่งค่ะ
คุณผิดสัญญานะหวังอี้เทียน
คุณลินกำลังจะฆ่าตัวตายค่ะ